อ่ะขยับเข้าไปนี่ไม่เอานะคะ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
พี่เบลปะ
ยังไง
ยังอ่ะ
ยังไง
เข้าไป อ่ะ ได้วันนี้มาร่วมงานฮอลเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นรู้สึกว่ายินดีแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับฮอนครับ
ใช่วันนี้ได้มาเล่นด้วยมีการชงเครื่อง
เล่นกงเล่นเก
ดื่ม
ม
ฟิลสนุกมากครับ
สนุกดีครับผม
เดี๋ยวเราแบ่งเป็นสองทีมด้วย
ใช่
ทีมอะไรกับทีมอะไรบ้างคะ
ฝั่งนี้จะเป็น
โคลาซี
โคลาชิลครับฝั่งเราจะเป็นแบบว่าเลมอนโซดาซ่าๆสดชื่น
เป็นแบบว่าแบ่งตามรสชาติของคอนเอ็กซ์
อ่ะคู่เราเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
แล้วว่า
คู่เราก็สดชื่นรับซัมเมอร์นี้อยู่แล้ว
เปรี้ยวด้วยอ่ะ
ใช่รสชาตินะครับ
เราเท่ๆเราเท่ๆ
ของเขาก็เท่ๆของเขา
อันนี้เท่ๆ
ชิว
ไม่จริงๆเราแบ่งกันยังไงเนี่ยเราแบ่งทีมกันยังไง
ตามความชอบแล้วกันครับแต่ว่า
คือปกติผมชอบกินเลมอนโซดาอยู่แล้ว
ใช่เหมือนกัน
แล้วแบบ
ชิมมาก่อนแล้วฮะชิมมาก่อน
ๆได้ชิมก่อน
ใช่ได้ชิมมาก่อนชิม
เราเลือก
ใช่
มาก่อน
ไม่มีแบบสีแตกแยกใช่ไหมไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีครับไม่มี
ไม่เคยครับ
ไม่มีจริง
อ่ะแล้วเมื่อกี้ได้ลองทำเขาเรียกอะไรนะเชฟ
shake มี shake อีก
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
อันนี้อินนะ
เย็นมือ
เย็นเย็น
อิน
เย็น
เย็น
เย็นมือมากเลยครับเครื่อง
มือมาก มือแข็ง
ไม่
shake มันแบบ
แต่รู้สึกเหมือนตอนเชฟที่สนุกสนานกัน
สนุกค่ะตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะส่งเพลงให้เต้นเป็นแบบแนวนี้ก็เลย แบบลอง keep look ไว้หน่อยแต่ว่าอ้าวก็ได้เพลงสูงมาขนาดนี้แล้ว
อ่า มันจะเป็นตัวเองเกิน
ไปเลยจัดเต็ม
ก็จะเป็นตัวเองเลยสิ
แล้วเราดูว่าลีลาที่ใครชนะเลิศ
ที่ให้เฟรมเลย
ถือว่า อ่ะให้พี่มิน
แล้วมีให้
ก็ คือผมเต้นไปถึงพื้นขนาดนั้นอ่ะ
ให้เลย ตัวแทนของเลมอน
ตัวแทน
แต่ว่าแล้ววันนี้เรามีโชว์บนเวทีด้วย
ได้
เลือกมาสองเพลงยังไง
ครับ
ครับก็โชว์สองเพลงก็คือเพลงโมนาลิซาแบบ band ของเรานะครับแล้วก็เพลงลุงนี้เป็นแฟนกันนานแล้ว น่ารักนะน่ารักน้อง
ก็เป็นโชว์ใหม่ๆของเรา
อ่ะอยากหน้าร้อนนี้เราดับร้อนกันยังไงบ้าง
โอ้
นี่เลยครับ
กินฮอนเอ็กซ์เลยครับ
กินฮอน XS เท่านั้น
นี่ละ
จะยิ่งเหรอมันเหมือนช่วย boost energy เราตลอดเวลาด้วย
แล้วก็ถ้าแบบยิ่งกินกับเครื่องดื่มเย็นๆก็ยิ่งแบบเป็นสดชื่นขึ้นมาอีก
เย็นมาก
บอกแค่นี้มันไม่ได้แล้วแหละต้องทำท่าแล้วแหละว่าพอกินแล้วมันสดชื่นยังไงขอคนละท่าเลย
โอ้ยอ่ะ
หนึ่งสองสามกินแล้วสดชื่น
ไป เฮ้ยอันนี้มีเสียง
ต้องมีเสียงด้วยเหรอ
ไม่สดชื่นเลย
ลดเสียงด้วยนะคะ
อ่ะฝากค่ะฝากของแฟนหน่อย
ได้
ครับ เราก็ฝาก MV นะครับ
ฝากของ
อ๋อฝากฮอนของเราครับเอ๊ะเป็นฮอน XS 2 รสชาติใหม่นะครับโคลาชิลแล้วก็เลมอนโซดาบอกเลยว่ารับซัมเมอร์นี้ต้องลองแล้วทุกคนเพราะว่า
สดชื่นมาก
มันจะช่วยทุกคนดับร้อนได้แน่นอน
สดชื่นมาก
โอเคอ่ะวงเราเนาะ MV
เป็นไงดี
เลยล้านไปแล้ว
ว้าย
เป็นยังไงบ้างคะ
เราก็ต้องขอบคุณแฟนๆมากๆครับเพราะว่า
ดีใจ
ตอนวิวกันยังหนักหน่วงก็แบบว่าไม่ได้นอนไม่ได้อะไรครับก็
ใช่
เดินลานแล้วก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบในตัว MV แล้วเราก็ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดแล้วก็ขอบคุณที่แฟนช่วยกันครับภายในแบบไม่กี่วันก็ขอบคุณมากครับแล้วก็อยากให้ทุกคนด้วย
ได้ครับ
เราผ่อน
ใช่รู้เลย
ล้านไวมาก เราจะมีวิธีการตอบแทนแฟนๆยังไง
ว้าว ก็อาจจะมี
จะมีคอนเทนต์อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวรอดู
คนลงคอนเทนต์ไอ้จริงๆรู้ว่าทุกคนแบบว่าอยากดูละแต่ว่ามันก็ใกล้ๆจะลงแล้วเหมือนกันครับอยากให้ทุกคนเฝ้ารออีกนิดนึง
มาเมื่อไหร่ก่อนสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์
เฮ้ยเอาจริงๆเรื่องนี้หนูไม่รู้เลย
อ่ะจริงๆอันนี้แล้วแต่พี่ทางพี่ทีมงานเลย
แต่ว่าใช่เขาแบบมีการมีเน็ตกันไว้แล้วแต่ว่า
มีแน่นอน
แน่นอนมีคอนเทนต์แน่นอนครับมั่นใจ
ไม่ปล่อยให้ทุกคนเหงาแน่ๆมีอะไรให้
ใช่
รอ
ล้านหนึ่ง
ดู
หน่อยครับ
ไปแล้วเรามีคาดหวังต่อไปนะ10 ล้านนะ
โอ้
โอ้ย
ย
จริงๆก็อยากให้แบบว่าเอาเท่าที่ไหวแล้วกันครับ
เอาที่ไหว
ใช่คือแค่นี้มันก็แบบ
จริงๆทำเพลงออกมา
แค่นี้ก็เกินความคาดหวัง
ใช่
ได้
ค่ะไปแล้วแหละ
จริงๆทำเพลงออกมาก็อยากให้แค่ทุกคนแบบว่าชื่นชอบเฉยๆแล้วก็
ใช่
แค่ทุกคนชอบแล้วก็พอใจละแล้วหายเหนื่อยแล้วจริง
มีความสุขในการฟัง
แต่ว่าเราก็จะแฟนหน่อยนะให้มันดูไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ส่งเด็กจิ๋วมา
ฝากน้องโมนาไว้ด้วยนะคะไม่ว่าเราจะมีซิง2หรือซิง3ก็งานก็เป็นเพลงเดบิวต์ของเราก็อยากจะให้ฟังกันทุกวันเลยนะคะ
ๆครับแล้วก็อย่าลืมเปิดหน้าจอเต็มๆเปิดเสียงเกินครึ่งนะครับห้าม skip นะครับ
เฮ้ยแล้วก็บอกอย่าสคริปต์ด้วยนะ
เบอร์เสียงเป็นคือ
อ่ะนอกจากนี้แล้วเดี๋ยวเรามีเจอแฟนๆกันอีกงานไหนบ้างคะ
อ๋อ พรุ่งอ๋อ
ซัมเมอร์
คิดว่าวันที่10ครับ อ๋อใช่
ใช่ใช่ถูกต้อง
เจอทุกคนเดี๋ยวจะมีเจอทุกคน
วันที่10 ครับเดี๋ยวจะมีเจอกันครบแก๊งเลยต้อนรับสงกรานต์นี้
รอดูใน
เรามีไปต่างจังหวัดด้วย
ได้ครับที่
ใช่
ใช่ใช่
เป็นยัง
หนองคาย
ไลน์
ไงบ้างเห็นว่าไปแต่ละที่เนี่ยผมจัดเพลงมา
เราสุดๆอยู่แล้วอันนี้ on tour on หนองคายเลยไปไกลอยู่เหมือนกันนะครับดีใจแล้วก็อยากทุกคนเฝ้ารอแบบว่า list เพลงที่เราจะเอาไปเล่นหนองคายให้ดีเอาไว้
รอบที่แล้วขอนแก่นก็คือโจ๊กสุดๆรอบนี้เดี๋ยว
ใช่
ขอนแก่นก็คือโจ๊ะหนองคายที่มันจะยังไงคะ
รอเจอ
มา
โอ้ย
รอดูเลยครับว่า
รอดูเลยครับ
เดี๋ยวรอดูเลยครับผม
มีโชว์เตรียมไว้
พิเศษแน่นอน
พิเศษแน่นอนครับ
พิเศษแน่นอน
นะคะแล้วสงกรานต์เรามีเจอแฟนด้วยไหมเอ่ยได้สาดน้ำกันได้ไหม
อุ้ย
สาดน้ำครับนี่แหละครับวันที่10นี้ครับใช่
สาดกันเองเลยเนี่ยครับ
สาดกันเอง
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีคือจริงๆยังว่างๆอยู่เนาะ
ว่างอยู่นะสงกรานต์ว่าง
เข้าได้นะครับ
ยังเข้ายังแบบได้อยู่
อยาก
วิ่ง
ให้ไปเล่นน้ำที่ไหนก็ได้
ใช่ วันละ2งานก็ได้
เฮ้ยเราวิ่งงานได้อยู่แล้ว
ก็ไม่ติด
วันละ3งานก็ได
ก็ได้
้
อะไรแบบนี้
พร้อมสาดน้ำสาดแป้งกันละ
ชอบ
ฟองสาดน้ำ
พร้อมเลย
ครับจอบ
สาดแป้งมา
อ่ะล่าสุดที่เราไปออกคอยเรือธรรมศาสตร์โชว์เป็นยังไงบ้างเป็นแบบว่ายิ่งใหญ่มากกัน
อ่า ยิ่งใหญ่จริงค่ะใช่
ใหญ่มากสนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นมากงานที่เราตื่นเต้นแบบมากๆเพราะว่าด้วยความที่ stadium ใหญ่คนก็เยอะมากๆเลยก็ พยายามทำโชว์มาให้ดีที่สุดให้คนที่อยู่ไกลๆเขาได้รับรู้ด้วย
ก็ได้เห็น
แต่ว่าสนุกมากครับ ทั้งจุฬาธรรมศาสตร์จอย
จอยมาก
ใช่
มาก
ใช่จริงๆแอบหวั่นนิดนึงเพราะว่าตอนแรกพอฮอแบบว่า stadium มันใหญ่มันกว้างมากก็เลยกลัวว่าแบบว่าเฮ้ยพอเราใส่ in-ear เข้าไปด้วยเดี๋ยวจะได้ยินเสียงทุกคนไหมแบบแอบแบบพอขอเสียงหน่อยเร็ว
เฮ้ย
อะไรอย่างงี้แต่ว่าทุกคนให้การตอบรับดีมากจริงๆแบบว่าตกใจเหมือนกันตกใจมากครับ
สนุก
ปลื้มมาได้เป็นแบบ stadium ที่ขึ้นเรียนก็ได้เป็น stadium ใหญ่ขนาดนี้
ปลื้มมาก
ก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่แบบ
ใช่ครับให้โอกาส
ขอบคุณทางทีมธรรมศาสตร์ด้วย
ขอบคุณ
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์กับแฟนๆอีกไหมเนี่ย มีอะไรเซอร์ไพรส์ที่ spoil ได้บ้าง
เฮ้ย
ถ้า
แล้วสบายคือ ปล่อยไม่ได้เลย
ถ้าเซอร์ไพรส์ก็คือ spoil ไม่ได้เลย
ถ้าให้หนูพูดตอนนี้ยังไม่มีเลย
เออ
เราติดตามแบบพวกอาจจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกเทศกาลอะไรอย่างนี้รับรองว่า
ไม่นานเกินรอ
เขตไฟ ไม่นานเกินรอใช่
แต่จริงๆหลายๆคนก็แอบแบบแอบลุ้นเราว่าเราจะไป featuring อะไรกับใครหรือเปล่า
อ๋อ
จริงเหรอคะ
จริงเหรอครับ
อันนี้
อันนี้ไม่มีค่ะแต่ว่าเรียกได้นะ
เรียกได้แล้วครับ
ก็ยังเรียกได้
ปกตินี่คือใจที่คือใครแบบว่าใคร spoil เก่ง
spoil เหรอ
ปล่อย
หนูว่าผัดกันนะ
ผมว่าช่วยกันนะ
นี่เลยเนี่ย
ช่วยกัน spoil
ช่วยกัน spoil
ช่วยกัน spoil
เขา spoil แล้วนะว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้คือโดนพี่ยงตัดเน็ตไปเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ค่ะพี่ยงเป็นคนตัดเน็ตตัวเองไปแล้วตอนนี้
ใช่ตอนนี้พี่ยงคือเฮ้ย
หายสับสูญไปอยู่
เลย
ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วช่วงนี้ก็คือไนท์ก็คือออกอีเวนต์ต่างๆเจอแฟนๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคือแบบว่าเราไปไหนแฟนๆแบบว่ามารอกันแบบแน่นมาก
จริงๆดีใจครับดีใจเหมือนเดิมที่แบบว่าแฟนๆยังให้การตอบรับแบบว่ามากกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ว่าก็ยังอยากให้แฟนๆทุกคนแบบว่า take care เรื่องสุขภาพตัวเองด้วยเพราะว่าด้วยความที่อากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะ so hot ยะก็เลยรู้สึกว่า
มันร้อน
สุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันครับแบบว่า
ก็แบบว่าถ้าอยากจะมาดูก็พกปืนฉีดน้ำมาได้แบบเฮ้ยฉีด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 
ล่มล่มล่มพอล่มพอ
ขอโล่มโล่มโล่ม
ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยนะสิ
อะไรประมาณนี้
อะไรแบบนี้ ใช่ครับ
หนึ่งออกไปแล้วเดบิวต์ล้านกว่าแล้วมีแผนของซิงต่อไปยังไงบ้าง
ก็
จริง
อยู่ใน process แล้ว
ถามเลยนะทุกคนน่าจะรอคอยด้วย
ไป ก็คุยกันอยู่ครับหมายถึงว่าพูดคุยกันเรื่องแนวทางต่อไปในเพลงต่อไปเหมือนกันครับใช่ว่าจะเอายังไงดีจะไปในทิศทางไหน
ใช่
ใช่
แล้วของเขาแต่ละคนเราอยากได้เป็นแบบแนวสไตล์ไหน
สำหรับทีมสองครับ
เราให้แฟนรู้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเรา
ไม่เขาบอกว่าเขาถามว่าแบบเราคาดหวังอะไร
อ๋อคาดหวังนะ
ไม่ spoil แต่คาดหวังอ่ะ
ไม่ก่อนนะคาดหวัง
<laughs>
ถ้าบอกให้แฟนชอบกัน
เฮ้ย
เพราะว่า
ใช่
ด้วยความที่วงเรา คอยช่วยก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
นะผมว่าความสนุกดีแล้วก็ผลงานที่ปล่อยออกไปเราก็ตั้งใจมากๆแล้วก็แฟนๆชอบแน่นอน
ตามเพจ
ก็ เหมือนตามคอนเซ็ปต์ของเราเลยก็คืออยากให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์กับทุกผลงานที่เราปล่อยออกไปแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลุ้นมากกว่าไม่อยากจะแบบ spoil ตอนนี้เก็บไว้หน่อย่
ใช
ของเฟรมก็เป็นสไตล์ไหนก็ได้ที่แบบว่าเข้ากับตัวพวกเราแล้วก็คนดูดูแล้วแบบสบายใจแล้วก็ชื่นชอบครับผม
ใช่
ของโปเป็นสไตล์ไหนก็ได้ครับที่แบบว่าทำแล้วมันจะถึงบาร์แรกที่ดันเอาไว้เพราะ MV แรกดันไว้สูงเชียวก็เลยไม่รู้แล้วว่า MV ต่อไปจะทำอะไรกันดีอะไรอย่างงี้ครับ
ถึงเหมือนเราตัดเรา
ใช่เพลงหน้าตักแล้วตอนแรก
เราต้องหาลูกเล่นใหม่ๆอะไรใหม่
อ่ะงั้นฝากค่ะฝากให้แฟนๆติดตามพวกเรา
อ่ะก็เรื่องโมนาลิซานะครับที่ MV ที่ปล่อยมาแล้วก็ฝากไปหลายรอบแล้วทุกคนก็น่าจะ ชินกันแล้วนะครับก็ขอฝากอีกรอบแล้วกันครับผมสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้นะคะอาจจะยังไม่ได้ดู MV ก็คือโมนาลิซานะครับผม MV ออกแล้วที่ Tada Label นะครับทาง YouTube แล้วก็สามารถฟังได้ทุก streaming platform เลยแล้วก็ฝากพวกเราวง DICE ด้วยนะครับยังมีเพื่อนๆอีกที่แบบไม่ได้มาก็
6 คนค่ะ
ใช่อีก6คนนะครับผมก็พวกเราเรียกว่าจะแบบมาเขย่าวงการแล้วก็แบบให้ทุกคนได้ ลุ้นแล้วก็ได้สนุกเพลิดเพลินไปกับพวกเราในแต่ละผลงานที่พวกเราจะจัดสรรออกมาให้ทุกคนดูนะครับ
ครับแล้วก็ขออีกนิดนึงครับแล้วตอนนี้ก็อาจจะมีโหวตอะไรนิดๆหน่อยๆทุกคนอาจจะมีแรงช่วยหนูไหมอะไร
ใช่
แต่รู้ว่าทุกคนทำอยู่
อย่างงี้ก็เลย ใช่ก็รู้ทุกคนทำอยู่จริงๆขอบคุณมากครับแล้วก็แต่ว่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ใครว่างๆก็มาเล่นกันได้ใครเหนื่อยก็พักผ่อนได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากั่น
ใช่ ใช
อ่ะไหนๆก็สงกรานต์แล้วเนอะก่อนจะอวยพรสงกรานต์อ่ะแอบอยากถามว่าแต่ละคนอยากสาดน้ำใครเป็นพิเศษค่ะ
ในไดฟ์ใช่ไหมครับ
หนูว่า
เพื่อนๆกันเลย
เราอยากปะแป้งรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ดีกว่า
ใช่
พี่ยกเลย
พี่ยกเลย
เป็นพี่ยงแล้วกันค่ะ
เลย
ทุกคนคือมติเป็นเอกฉันท์
เป็นเอกฉันท์
อยากจะแบบให้พี่ยงหน่อย
ปะแป้งพี่ยง ล้างเท้าอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างนี้
อ่ะ
พวงมาลัย
รดน้ำดำ
ถ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วอวยพรสงกรานต์ให้กับแฟนๆกันค่ะ
ครับผมก็สำหรับใครที่แบบว่าไปเล่นสงกรานต์อะไรนะครับก็อยากจะให้แบบ save ตัวเองด้วยเนาะปลอดภัยเราเล่นกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ safety ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครมีอะไรก็ระวังระวังกันไว้แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับสงกรานต์ปีนี้นะคะ
ขอให้เป็นปีใหม่ของสงกรานต์ปีใหม่ไทยที่ดีกับทุกคนนะครับ
ใช่
มีความสุขมากๆเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย
สงกรานต์บ้านเรา
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้ เป็นวัน